วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไก่ชุบแป้งทอดไว้ทานเป็นกับแกล้มในช่วงเทศกาลปีใหม่กันครับ โดยวันนี้ผมจะใช้แป้งทอดกรอบจากครัววังทิพย์รสสามเกลอขนาด หนึ่ง กิโลกรัม ปรุงรสด้วยสามเกลอ รากผักชีกระเทียมและพริกไทย กรอบอร่อยกลมกล่อมหอมเครื่องเทศแบบไทยๆ กรอบนานไม่อมน้ำมันแถมยังประหยัดวัตถุดิบและเวลาในการเตรียมด้วยนะครับ กรอบอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มหอมกลิ่นสามเกลอแบบจัดเต็ม หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ TikTok Shop หรือจะซื้อตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปก็ได้นะ เมื่อเราใส่ไก่ลงไปแล้วเนี่ยแนะนำอย่าเพิ่งเขี่ยนะครับ รอให้แป้งเซตตัวได้ที่ก่อนจึงค่อยๆเขี่ยไก่ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะทำให้แป้งหลุดจากเนื้อไก่ได้นะ เราจะทอดด้วยไฟกลางค่อนไฟแรง ประมาณ สิบ นาทีนะครับ เมื่อเราทอดไก่ได้สีเป็นที่ต้องการแล้วเนี่ย เราก็ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยนะครับ ทอดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้เลยครับสำหรับเมนูไก่ชุบแป้งทอดกรอบรสสามเกลอจากครัววังทิพย์ใครที่กำลังมองหาเมนูกับแกล้มเอาไว้ทานกับเครื่องดื่มเย็นๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ เมนูนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย